พบกับ wangkham family ครับ วันนี้จะมาทำเมนูอีสานนะครับเนาะลาบไก่ครับไก่บ้าน กินกับผักกาดหินของเรานะครับ เก็บมาแล้วเราต้องทำลาบไก่นะครับ มันต้องแซ่บแน่นอนครับผมไปลุยกันเลยครับ ไปลุยลาบไก่กันเลยครับพี่น้อง ครับ เอาแต่เนื้อมันนะครับเนาะ เนื้อลาบ กระดูกก็จะต้มครับ ง่ายๆวันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะครับเมนูเด็ดของเรา โทรศัพท์ออก วันนี้ดาอุ่น
โทรมาป่า
ทำงานบ่สนอง
บ่ จะให้เพื่อนพาไปตัดสูทให้ระเบ้อ โล
เออ ของพี่ก็หลาย ทำไมเขาใส่เหล็กกีฬาเอามาให้เราไปตอมฮะ ไม่น่ารถ เอาติดรถไปนั่งก็ได้ ไปบ้านย่ายบ้านยังกับเล่นได้ สนามมันเห็นง่ายๆ
อะไรนะ
ฮะ ไปตองนะ เอาติดรถไปนั่งซะดอก มันมีสนามไปบ้านย่ายบ้านยังก็เล่นได้ซะดอก มันเล่นง่ายๆ เล่นตลอดมันก็เก่ง
เมื่อบ้านมันแล้ว30
30สิไปร่วมงานโรงเรียนหน้าดอกไม้อยู่นิดหน่อย เพิ่นเอิ้นไปกินข้าวเที่ยง ที่โรงเรียน
พาลูกเมีย อยู่พัก อยู่ได้หรอ
ไหน แต่วันที่2เขาต้องไป บนนี้ ส่งปอนี่ เที่ยวแล้ว
ไม่ได้ไปเลย
เที่ยวที่ไป
เปลือง ถ้าไปกับหมูแล้ว คือไปถึงมาค่าน้ำมันใครพากิน
แม่ มันไปใส่กิน
ฮะ
มันไปใส่กิน
พอสิลาบไก่อยู่อันนี้กินแน่ผลไม้ไม่ได้ปากแหล่สิตายแล้วผมแจ๊ค ระเบิดส่ง
ใช่ลูก
อันนี้ครับนี่
แม
อันนี้ค่รับนี่
กินพิซซ่า
อันนี้ครับนี่
เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินนะพ่อจะพาไปกิน
อ่ะพ่อจะพาไปกิน
รถดิซีอ่ะ ดีไหม ไปกิน
ไปไหม
บิ๊กซีเลย
ไปไหม เออโลอะไรก็โลอะไร แต่บิ๊กซีมัน ของบิ๊กซีจะอร่อยกว่าของโรบินสันมันคนละอันนั้นพิซซ่าฮัทกับพิซซ่าคอมพานีนะ
คอมพานีมันดีกว่านะ บอกตัวใดครับ ตัวใดครับ
โตโรบินสันค่ะ
เออคอมพานีบริษัท
อาบน้ำไหม
อาบน้ำไม่รู้ไหม
ไม่บอกอาบน้ำเริ่มเที่ยงนะคะล้างหน้าล้างตาที่หน้าก็ติใสหล่อเลย
แม่
ยังไงดูว่าแต่แตงโม
แม่เขาจะนอน ไม่ได้เครื่องนี้
ถูออกด้วยยาแดง
เครื่องนั้นเครื่องอะไร เครื่องนั้นนะ เพราะว่า เราเล่นเป็นเวลา เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเป็นเวลา
เรื่องจริง
ไปอาบน้ำไปเรียบร้อยสระผมถูกขี้คายอะไรอย่างไร ไป
เอาไม่เป็น
เหมือนตู้ดีใจ
แล้วฉันแม่อาบให้
เออ
เอาไหม
ไปอาบดีๆลูกอาบดี
เอาไอ้
เด็กติดถูกขี้กะในขาผมนะขี้กะในขาผมบอกเลิกกับเทพบอก คือกูตาลบาเมื่อวานเนี่ย แล้วมันจะเกิดหน้าหอตาไปแล้ว
ๆ
แม่ โทรศัพท์ไม่ก็แบบ
ไป
ไม่ได้ แล้วอาบน้ำแม่ต้องหาให้นะ
อาบน้ำ
โอ้ย
ไม่ยังไป
แม่ถ้าอาบน้ำแม่ต้องหาให้นะ
ครับครับ
อาบน้ำแม่ต้องหาให้
โอเคครับจีบอละเอียดปานใดครับเอาสักนี่แหละ ละเอียดหลายเหมือนกัน ละลายในปากเลยครับ ใส่เครื่องในด้วยครับ ก็จะมี ตับนะครับกับขึ้นมันเนาะหรือว่าไตครับ ใส่พร้อมโอ้ยลาบใส่กันแซ่บขนาดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ซื้อมาในราคา150 บาทครับ <coughs> ใส่วิธีการผัดใส่กระทะเอาครับง่ายดี ผัดให้สุกแล้วก็ลาบ แล้วต่อไปก็เอาใส่ออกมา โอเคครับได้แล้วครับไก่เราจะไปลาบนะครับโอ้ ต่อไปก็ไปผักต้มครับ ตัดตอนต้ม ซุปมันออกก่อน
อะไรหัว
นี่นะ
เสื้อไม่ได้ใช้หลายปีเหมือนกัน
โอ้ ติดสีบ่
ฮะ
ติดสีบ่
ไม่ใช่ อันนี้นี่โลโก้มันเปื่อย
โอ้ ได้เลยลูก
ได้แล้วเหมือน ว่าหันไปอาบน้ำใจแก่ฉันหรอก เออ ยังไม่ทำงานเลยนะวันนี้นะ ลึก ลึก แม่คืออยู่
ไอพี่
นี่อ่ะแล้วแม่น้ำ ก็บอกว่าจะให้ก็ให้เหรอ ไม่แขวนผ้าให้แต่ก็ยังบ่พออยู่ นิก อาบน้ำเหรอ เอ๊ะไม่เอาน้ำเดือด
เอาให้หน่อย
ไม่อาบให้นะ
ไม่เป็นไร
ปูดีนะตรงขาตรงที่
ยาสีฟันเนี่ยหล่นอยู่ในพื้นในพริกแปรงฟันยังไงไม่รู้
แม่
พ่อเขาไปเมื่อเช้านี่
เนี่ย
เงยหน้าขึ้นมาพริกแปรงฟันเงยหน้าขึ้นมาลูกยาสีฟันหล่นจากปากลงอยู่ในพื้น พอดูแล้วของพริกแน่นอนเพราะว่าพริกอาบคนสุดท้ายไม่เคย
ตอนที่มันบีบยาสีฟันอะในแปรงอะ
อืม
มันอัน ตุ้ยแบบตุ้ยไม่หมดมันก็หกพื้น
แม่
ที่หนัง
มันสวยอ่ะ
ออกมายังไม่อาบนะมาเอา เตรียมไปแม่ไม่บอกเวลาอาบ
ไม่ปิด
ยกไปก่อน
เอากล้องพอเลย <laughs> เอากล้องพอเลย
เจ๊ เองเดินต้องได้ต้องได้เข้ากองก่อน